ป๊าดบักพริกแหม
เอาแบบเอาเจาะ
จักแก่นนี่
กระเทียมกันนิดหน่อย
นับบ่ได้วู
ทำแบบเอาเจาะ แป้งหวานใส่เลยใส่แป้งหวาน
แป้งหวาน แป้งนัว แป้งนัว
บุเอามือละ
โอ้ย มือลั่นไป มือลั่นไปเองติ
น้ำตาลเล็กน้อย
เบย คุณน่ะจัดเต็มจัดเต็ม ว่ะ
เบาหวานไม่ต้องถามหารุ่นตัดขาทิ้ง
แต่ละมิดเออบ่ทันได้ อืม โว้ยแซ่บเวอร์เลยว่ะนี่
พริกก็พอ
นับ
ตำไรตำเอาเยอะเดียว
มันกินคนเดียวเลยนี่ <laughs> ปานกินทั้ง หมู่บ้านอรรถบักพริก
น้ำตาลอะไรเยอะๆนี่ดูได้ปะ
เออในนู้นมันกินนำปะ
เห็นปิดบ้านอยู่ไหมยังไง
ว่ามันอัดคลิปเด้ มื้อนี้มึงไปหามันไป
ยังได้เห็นปิดบ้านตลอดแต่ไม่ได้ไปรบกวน
อืม อืม
ใส่กรอกยังไง
กูเสียงมันจะเปิดเหรอ
อืม บ่ได้หน่อยเขาหยุดมั้งเสียงดังได้บ่
อืม แต่ครกใช่ไหม ไม่เอาตีนใช่ไหม โอ้ แต่ว่าตัวอีนี่แม่มึงกินบ่ บ่คือส้มมันกินไปได้จั่งใดหลายแท้วะ
กินเลยมันก็กินเนาะ ใส่ปลาร้า ปลาร้าปลาแดกเออ
เพื่อความนัวครับ ก็อยากจะ มันคือบ่เอา จองมาโลด
อืม
<laughs>
สร้างตักออก
โอ้โหกลิ่นสุดยอดเลยครับ มันใส่อิหยังเกาะ
อืมแถมอีกจักช้อนนะ
ใส่ ข้าวคั่วหรือว่าใส่แกบวะ
ปลาแดกหอมหอม
อืม กลิ่นสุดยอดเลยว่ะ มึงไม่ใส่พริกแด้ด้วยเหรอ
บ่เอาแต่พริกแห้ง กูรักบักนาวมันหน่อยหนึ่งอยู่ได้วะ
อืมเป็นลักนู่นนู่นนี่
อืม ล้างมาแต่บ้าน
มึงคือบ่ลักมาหลายๆแกนวะ
คุณยาย มันมีอยู่หน่อยกับอีกครึ่งหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไม่หันกูมีอยู่เด้เหมือนรุ่นกูมากกูสิพยายามมาเริ่ม
อืม มันมีหลายอยู่อ่ะ
อืมอยู่ไหนเนี่ย
อืม มันหอมแล้วเนาะ
เป็นห้องห้องห้อง
อืม
เปรี้ยว
แซ่บเวอร์เลยวันนี้แซ่บเวอร์
เปรี้ยวหรอวะ
มันคือบ่มีน้ำวะ
ปลาแดกมันเค็มมันใส่แล้วเลย
อืม
สมุนมะนาวอีกจังหน่อย มันสิเปรี้ยวโพดกินบ่ได้
อืม
หวานน้ำลายไหล ตำบักหุ่ง
อย่าไหลใส่ในคุกเด้อ
ซุมื้อเรียงกันมาแล้วเนี่ยตำบักหุ่ง
เออสามมื้อซ้อนแล้ว
ลูกอีสาน
แม่กูจะมันจัดเต็มให้
มีอาหาร
ย้านแต่บ่อิ่ม
อิหยังกินแต่ตำบักหุ่ง
อุ้ยแม่กูเลิกคักเนาะเห็นมึงกินแซ่บหลายเลย ย้านเราบ่อิ่มอะ กูฝานให้อยู่หั้นล่ะ
เดี๋ยวนะรอก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ถึงเครื่อง
อืม มาเด้อผู้ใดอยากกินบักหุ่งแซ่บ
หรือเปล่า
บ่แม่นตำบักหุ่งดอกตำน้ำพริกบักหุ่ง
อันนี้เบาๆด้วยเพราะว่าแสบท้องมันนี่ก็เลยลดผิดลง
<laughs>
เพราะว่านี่ยิ่งกว่านี้
เว้ยแดงแล้ว ว่าหนักกว่านี้อีก
อยากไปเครื่องขวด
นี่เบาลงมานิดนึงเด้ นี่เบานิดนึงนะคะ ท้อง
ซิมก่อน
ตำแจ่วบักหุ่งค่ะ แซ่บท้องถาเลย จะเบอร์ปะ
ที่ยังบ่นอนของสุรสว่ะ ใส่หน่อยไปบ่
โอ้ย สองช้อนแล้วนะมึง มึงจะเอาเท่าไหร่วะวะ
ขาดผงชูรสไปหน่อยนึงน้ำปลาน้อยนึงเออปลาแดกน้อยนึง
มาจะถึงเครื่องปลุกดอกที่สุรส <laughs>
มันก็ได้จักหน่อยมันนัว
หัวโลน หัวโลนเวิด ป้าโถอีนี่สี่นาทีหรือมึงทันได้ตำแล้วเลยเนี่ย
เติมอีก มันโผดบางหน้ามันเปรี้ยว
เฮ้ยเครื่องบักกอกอีก
หวานแต่คือบนนัวปะ เราต้องใส่อะไรให้มันนัว ใส่ผงชูรสอีกเหรอมันหวานแล้วนะมันหวานติดปากแล้วนะผงชูรสอะแต่มันไม่นัว ทำยังไงให้มันนัว
เออ
เราก็ใส่ไปอีกได้ไหม
เออ เอาเต็มที่เลย
โอ้โอ้มือสั่น
ใส่อีกไหมอ่ะ บักหุ่งอ่ะ
มันมันแสบแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
ปะที่เนี้ยแสบแบบนี้
อิ่มอยู่ใช่ไหมเนี่ย
โอ๊ยแสบแบบพริก
อิ๊ว
เออไปเยอะสากระเบือ
แค้นบักพริกแล้วเอ้า ว่านะจัดเต็มเลย เต็มถาดปาเถอะ
มาเด้อจะเอือนไทย
<laughs> โอเค
พอ
เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์
พอ